ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพันธุ์ดี ลูกผู้ชายไทยแท้แต่เป็นผู้ชายพันธุ์ดีลูกผู้ชายไทยแท้ ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ เป็นฮีโร่ฮีโร่ แผ่นดินของข้ามีแผ่นฟ้าโอบไว้ใครคิดทำลายเจอผู้ชายพันธุ์ดีข้าหวงแหนด้วยชีวิตจะปกป้องด้วยชีวิตหมู่บ้านพันธุ์ดีด้านนักมา
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ID เกม RoV ID Skin Rare rank สูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ID เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่หน้าเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง TT7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์ Florentino Roaming แต่จริงๆ อันเนี้ยผมจะทำตั้งนานแล้วนะครับ ผมจะขึ้นรูปไว้ให้เลยดีกว่านะครับผมดีดนิ้วแบบยูทูบเบอร์นี่นะครับผมจะเป็นเซตไอเทมของเต่า X Team Bacon นะครับตรงกลางเนี่ยเขาใส่มาเป็นโทรนเนาะตรงนี้มันก็จะเป็น มีอัตรา critical ด้วยแล้วก็พลังชีวิตนะครับซึ่งแตกต่างจาก offlane ที่เขาใส่ Assassinate กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นพลังแฝงอยู่ดีเนาะในเกมนะครับ นี่ครับอัตรา critical อยู่ที่ 21%นะครับอันนี้ก็ recheck ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบเข้ามาก็ stat เท่ากันเนาะในช่วงต้นเกมแบบนี้ ผมบอกแล้วผมใส่สุดแน่นอนผม test rune เซตไอเทมแบบนี้นะครับ เอาส่วนแต่ต้นเกมละฟิกเข้าไปยัดครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวยิบหายแล้ว <laughs> มากันต่อครับ แก้เขินอีกสักหนึ่งที แล้วโดนเช็ค skill ให้จังหวะนี้ปั๊บปึ๊บรำต่อ เชี่ย ผมไม่ได้ขยับเลยโอ้แล้ว offlane มาเติมโอ้โหพังชิบหายแล้วต้นเกม โอเคครับเปลี่ยน เขาใช้เป็นรองเท้าเกาะใช่ไหมแต่ผมไม่ไหวว่ะถ้าแบบไกลๆแล้วโดนโป๊กด้วยซีซีอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมออกเป็นรองเท้า กันซีซีดีกว่าซีซีดีกว่าจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บต่อสุดท้ายไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยแล้วก็แทงใส่ทีเดียวเรียบร้อยครับผม แก้แค้นคืนได้ทันควัน <laughs> เกิดขึ้นเร็วมาก แล้วจังหวะนี้มีการ flicker ใส่กันอีกแล้วนะครับ flicker ตามจึ๊กจึ๊กปั๊บเทน ปุ๊บปั๊บถอยครับถอยถอย เราได้แล้วก็ถอย เฮ้ยเด็กแว้นมา ที่ผ่านแล้วโอ้ดอกไกลไปหน่อย ไม่เติมทุกไฟเลยเด็กแว้นเนี่ย โอเคแล้วก็ของ support จะเป็นไอ้สามเหลี่ยมนี้นะครับจริงๆเพื่อนๆสามารถเปลี่ยน item ไปตามสถานการณ์ได้นะครับขอ flick ไปตะไกลเลย แบบว่า patch นี้ The Nimisher มันมาแรงใช่ไหมพวก fighter นี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ไปไกลเลยเกินรู้เก็บดอกไม่ทัน ซิกแซก ซิกแซกกูไม่สนใจโรมมิ่งที่แท้จริง ต้องแบบนี้ ทิ้ง carry ดิ แดดคีปไปข้างหลังก่อนแล้วเล็งตัวนี้ก่อนปึ๊บ ปั๊บใส่กันต่อ ลำไปตรงนี้ ดอกข้างโขดหิน โอ้ยไม่รอดอีกนิดเดียวจะเดินออกได้อยู่แล้วครับ มาอีกแล้วแต่ทีมแม่ง คือ5-4หลายไฟแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอลิงแล้วกัน ขอญาตฟาร์มปูตรงนี้โอเคตรงนี้น่าจะต้องสลับกันแล้วนะครับ ด้านบนมีเทนหนึ่งตัวแล้วถ้าเทนเขาก็จะมี vision เห็นแล้วนะครับ นี่เปิด ulti เลยเห็นหมดเลย ใส่ไปดิครับเห็นหมดอย่างนี้ตึ๊บดอกให้ ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อว่าอะไรขอฟาร์มแดงแล้วกันเนอะ ขอนะครับน้องๆจะครับควบครับ เรียบร้อยครับ โอเคเรามาดูจริงๆผมจะปล่อยยอนเกมนี้ผมจะปล่อยยอนผมจะแบบว่า ผมจะ ลำแบบมันๆเลยเกมนี้ <laughs> ไม่ดีนะ ถอยมาเพื่อนดึงมา เพื่อน flicker เลยครับ ไม่เชื่อใจผมบอกว่าเพื่อผมแบบว่าผมช่วยได้รำ ปล่อยเมม เพื่อจะ ว้าย ต่อเลย แล้วไปกันต่อเลือกเตืองนอ มันมากันแล้วเพื่อน ยังไม่มีใครเลยเหรอเพื่อนโอเค โอเคขอนิดนึงเอ้ยกูจะป่าดอกท้ายอยู่แล้ว โอเคโอเคหายใจหายคอนเมื่อกี้มันไปหน่อย มันยังจัด มันอย่างฟอร์สเคปมาทันเวลาพอดีครับ จึ๊บ สโล หมู ฉัน เรียบร้อยฮะ ขอแต้หนึ่งทีขอแต้หนึ่งทีก็บอกไหว้ละขอแต้หนึ่งทีไหว้ละ ขอบคุณครับลิง ถึงแม้ว่านายจะไม่ให้เราก็ตาม กลับมากันต่อที่เลนกลางครับ เพื่อนอยู่ด้านบนกำลังไฟกันอยู่เลย รออะไรครับเกมนี้ผมบอกว่าผมจะ test เซตนี้นะรอก่อนเพื่อนหลังเต็มเลย ถึงจังหวะมาลำแล้วครับจังหวะนี้แล้วลำตัวบางต่อลำตัวบางต่อแล้วไหลเข้ามาหาตัวบางครับ ลำเข้ากำแพง ลำเข้ากำแพง จึ๊บกลับมาปาดอกแม่งแรงเกินไป จริงๆอะเกมเนี้ยผมออกรองเท้าก่อนน่าจะยับยั้งบัตเตอร์ไฟได้แบบว่าไม่เขาฆ่าได้ถ้าเราเป็น support roaming เราจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่าเกมเนี้ย CC ต้นเกมอะผมโดนเยอะเกินไปผมเลยต้องออกเป็นรองเท้ากัน CC แล้วตัว Florentino มันจะบางนะครับ เอาจริงมาถึงกลางเกมแบบนี้ผมคิดว่า rune แม่งสุดรอด สุดรอดอะ แบบว่าสุดยอดแบบว่าสุดจัด สัมผัสได้เลยแม่งสุดจัด rune นี้ อ้าวชิบหาย แบบว่าคนลำกลางๆแบบผมอะแม่ง rune สามารถช่วยยื้อ ให้เพื่อน fight ได้ให้เพื่อน fight ได้ให้เราแบบได้มีชีวิตยืนแบบรำได้แต่ถ้าเป็นแบบ rune ปกติที่ตรงกลางใส่มาเป็น assassinate อะไรเงี้ยมันจะมีความแรงก็จริงแต่ก็จะยืนไม่ได้นะครับ อันนี้พูดจากความรู้สึกนะ ความรู้สึกอะครับ ความรู้สึกอะครับมันไม่ทันหรอกเพื่อน ไม่ทันนะครับลำต่อ จังหวะนี้เอาเสิร์ฟต่อครับ จังหวะเมม มีแล้ว เพื่อนยังเพื่อนโอ้ยแม่งนัดสุดท้าย จริงถ้ามีแบบรองเท้าก่อนนะผมคิดว่าผมไหวดอกสุดท้ายเริ่มกลับมาสวนได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคตอนนี้ recheck ได้ Meridian of Toy มาหนึ่งชิ้นกันเวทแล้วนะครับ เวทเป็นอิลูเมียค่อนข้างแรงนะเห็นเป็นอย่างนี้มันแรงนะครับอิลูเมียเนี่ย ว่าแดดครับแล้วพุ่งใส่โอ้โหเช็คไม่มี แสดงว่าเราต้องปล่อยยอนครับเกมนี้ผมจะ test ปึ๊บสอง ปึ๊บสองอีกที เหมือนเร็วไปหน่อยครับใช้ skill หนึ่งเพื่อเพิ่มความเร็วเลยสำหรับบัตเตอร์ไฟ แล้วชิ้นต่อไปเขาออกมาเป็นดาบแดงเลยนะเพื่อนๆดาบแดงเลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถบิวเองได้นะว่าอยากได้ความแรง เพิ่มขึ้นหรือว่าอยากได้ความอึดกับความแรงก็ diminisher นะครับ diminisher เชอร์ เอาตัวนี้ก็ได้โหใช้ flick ไปแล้วครับ flick ตัวนี้ทีโอ้โหเสีย flick ไป2โอเคแต่กำไรนะครับ ตรงนี้กำไรแล้วครับ เรา flick หนึ่งผม flick ไปหนึ่งนะเขาเสียไป2โอเคตรงนี้ ให้เพื่อนเล่นไปแล้วเรากลับบ้าน แอบสงสารยอนอยู่นะเกมนี้ แต่ก็เดี๋ยวเข้าให้เพื่อนก่อนแล้วกันนะครับล่อ skill ไปก่อน
ออกมาแล้ว
เฮ้ยจึ๊บเอาเต้า ชิบหายกูโดน cancel เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอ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 ย ขอถอยก่อนครับ เราไม่มี ulti ที่แบบไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ มันจะโดนขัดไปหมดเลยยิ่งสีเยอะแบบนี้นะผมกลัวมากนะ เพื่อนถอยได้ไหม5 วิ5 วิ5 วิรอเลย5 วิ3 วิ 2 วิ
ยังไม่พร้อม
ไม่มีจังหวะเข้า โอเคเอา buff ฟ้าก่อนก็ได้นะครับ ไม่ค่อยถนัด skin นี้เลยจริงๆแม่งแบบว่า หน่วงหน่วง skin มีผลนะสับ Florentino ไม่มีผลมากเลยนะเพื่อนๆ กำแพงรำติดกำแพงพอแล้ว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  พอก่อนนะครับจังหวะนี้ ลำสุดมากไม่ได้เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามรุมเรา โอเคเก็บเงินไปพลางก่อนก็ได้นะครับ รอเพื่อนเกิดอีกทีแล้วโอ้โหเพื่อนดักได้เทนะหนึ่งตัวแน่นอนจังหวะนี้ จะจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับเรียบร้อยครับทันเดอร์แคปโคตรแรง
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
กลับบ้านเลยเพื่อนใครไม่ไหวกลับบ้านเลยเพื่อนตรงนี้ดูไว้ได้ดี ทูเรนช่วยผมด้วยนะวันเดือน มันจะมี ก็ตอก แล้วออกแบบชิวๆจึ๊บอะ ไม่แรงเลยเกินแล้วอันตินายเนี่ยโอ้โหแล้วโดนครับเด็กแว้นเขาเลยโตคิโอโทคาโยนิฟปึ๊บปั๊บสับสับแล้ว ได้มาหนึ่งตัวโอ้ยไม่ได้ด้วยครับแล้วนางคอเก็บไปจังหวะนี้แล้วลิงเข้ามาทุบด้วยครับเก็บไปสอง ดูเหมือนว่านาคอสจะให้ปั๊บแดงผมนะครับ เราเล่นเขาไม่ได้ให้ผมหรอก <laughs> ขอเทสมาเลยครับผมดาบแดง จึ๊บ ไอตัวเนี้ยปลายากกว่าฮีโร่อีกผมสาบานได้เลยตัวเนี้ย แม่งปลายากกว่าฮีโร่อีก จับครับชมครับมาเลยครับตรงนี้ผมทำเลนมาเรียบร้อยกูเหมือน offlane อีกหนึ่งตัวนะครับ ว้ายตรงนี้สามว้าย ว้ายก็กระแทกครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆลำค่อยๆเล่นค่อยๆดึงค่อยๆดึงมาดึงดึงดึงมาอีกเพื่อนตรงนี้ไม่ไหวดึงมาอีก ตี Dark Slayer ไปเลยตีไปเลยตีไปเลยตรงนี้ตรงนี้มันห้าตรงนี้มันห้าตรงนี้มันห้าแล้วกูรอดไงเอ้า สวยมากครับยอน สวยมากตรงนี้เราได้ Dark Slayer แบบฟรีๆอย่างนี้เรารอเกิดแล้วให้เพื่อนปล่อยเลยนะครับ มาอันนี้น่าจะเป็น fight สุดท้ายหรือว่าอาจจะมีอีก fight หนึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งนะครับ <laughs> ชิบหายแล้วเพื่อนบวกก่อนด้วยแล้วผมกับยอนที่ ล่อไว้ให้เพิ่งเกิดมานะครับเพิ่งเกิดมาแล้วอึดไว้นิดนึงลิงสุดยอดเพื่อนชายเพื่อนชายเพื่อนชายรำ หมายเลยก็จังหวะเมมเอาตัวหลังก่อน เรา warp เข้ามาตัวหลังตัวหลังปุ๊บตายหมดตายหมดแล้วขออีกตัวเป็นคอร์สคิวกูขอแล้วพี่ชายขออะไรครับ <laughs> ขอคิว เอ้า แล้วเป็น mega kill ครับพี่ชาย โคตรสุดรูนี้ยกนิ้วให้เลยกดไลค์ เชื่อ นี่ผมเพิ่งลองครั้งแรกเลยนะอันนี้สาบานได้เลยแบบ ลองเซตนี้ครั้งแรกเลยนะครับเพิ่งเซตมาแล้วก็แบบกูกดแม่งเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถไปลองได้เลยอันนี้คือครั้งแรกของผมแม่งประทับใจมากนะครับสำหรับ rune นี้ตรงกลางใส่มาเป็นโคนแค่เปลี่ยนตรงกลางอ่ะชีวิตแม่งเปลี่ยนขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ rune ที่ Pro League เขาใช้กัน Florentino Support นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมมีทั้ง damage นะเมื่อกี้แล้วก็แท้งเยอะด้วยนะครับแต่ว่าตายเยอะไปหน่อยก็ดีขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ